ผู้โชคก็โชคเนาะ
ครับผม
ผู้โชคก็เรือบุญถ้าอาจารย์ยังว่าโชคโชคอยู่แต่ว่าได้สี่ลอตเตอรี่ทิม
ครับ เออ
เอาไปเลย
สองใบพุ่นเนาะ
ไปเลยปู่ช่วยสั่น
ลอตเตอรี่สองใบหายไปไสปูเห็นบ่
85 สี่ ก็สูบไฟนั่นบาดันที่ว่าถือก็ไว้
เออ
บัตรสองใบนั่น
เบิ่งผิด
58เออเบิ่งผิด
อ๋อ
ต้องวดกว้านนั่นน่ะ
ครับผม
บัดเดี๋ยวเอางวดนั่นที่ถือนั่นสูบไฟ
เออ
โอ้ยของถือซื้อไว้จับ
ว่ามัน
เออ
ไว้เนี่ยโอ้มึงเด้อ85 85เนี่ย
เออ
เออ
ถือแน่นอน85ฝันดีนะ
เออเออ
ระวังเท่เสือของเท่
เออ
เอ้ยถือเลย โอ้ย
เออ
ได้ของ
เออ
สมองสมองสมองเนี่ย
คนละงวดเผาคนละงวด
ก็ลงว่าเขา
เออ
อะไร
เอางวดที่มันถือไปเผาไฟสีซ้ำ
แม่
ไปเห็นในกล่องไฟบ่ปู
เอ้ยมันเห็นแล้วไฟใหม่เลยนะ
เออโอ้
เออ
มันคือไว้แล้วมันหลายอันเนาะ
เออ
เด็กสี่เลย
เออ
เออ
เอานี่วันนี้ตัวนี้ตัวถือก่อนนะว่า
เออจะไปขึ้นเงิน
ถือไปถึงเงินบัตรมันสองใบมันเท่าไหร่บัตรเนาะ
เอาสองใบกับหวยกับ4,000 หมดแล้วปู
4,000
เออ
พูดแล้วโอ้ได้กินหลายมื้อนะ
เออ
เผา
ทิมฮอดเงิน4,000
เออเผาสิบเลยตี
เออ
ใครดูว่าไป สร้างให้ม่อมไปสร้างน้ำมาลุประสันรู้ว่า
เออ
หลวงพ่อ เราก็เรียนมาอยู่โอ้หลวงพ่อถือก็เห็นหลวงพ่อถือเออถืออยู่เถอะเอาเบิ่งด้วยอ๋อเบิ่งโอ้
เบิ่งแล้วบ่แม่นเลยคนละใบเลยโอ้
มื่อนี้กัน
ฝันยังไงกับปู่ฝันยังไงว่า
ครับผม
มื่อนี้ฝันว่าผู้เฒ่า
หัน
เออ
ฮะ
จับหัวป่ามาให้คือเขาล่ะ
เออ
ว่า
กลับมาสู่คำเก่านะผู้เฒ่าคนนั้น
เออ ผู้เฒ่าอ่ะ
กลับมา หัวสมองหัวดีนะ
เออ
ไอ้ไปไหนก็ไปอันนั่นทีมอะไรว่า
เออเออ
กลับมาจับหัวป่าจับกันนักเกียรตินะ
เออ
เลยเขียนไว้ฝันเนาะฝันเมื่อต้องว่าล่ะก็
ครับ
ต้องงวดเลย
เลยว่า 758
เอ้า
เอา
758ตัวเก่าเลย
ผู้ยิ่งมาสี่หาคนเดียว มาบอก
ครับ
ผู้เฒ่าคนหนึ่งล่ะนะแต่ผู้ยิ่งอายุก็เรา45 ปี อายุเรา
ผู้หญิง45 ปี
มาบอก
ผู้คนมาบอกอ่ะ
แน่นพระผู้เฒ่ามา758 758มาลงมาลงมาลงมามันเนาะ ลงมามา เป็นนางมา นางมานางมานางเกียนเกียนก็มีสองล้อบัดผู้เฒ่าบัด
ครับ เออ
เอ้า
โอ้ขี่เกียนมา
เออขี้เกียนเกียนมีสองล้อมันก็มีสองล้อซะเลยเกียนเนาะ
ครับผม
มันสิลงมานี่ละตัวนี้ละอันตัวนั้นให้ไว้ทั้งบนซะ ก่อนนะ
เออ
ตัว758น่ะ
ครับผม
เกียนว่าสิลงตัวนี้สิลงลงมาบอกนี่ละโน่ ก็เลยมาบอก92เลยล่าง
เลขล่าง92
เออ92
โอ
โอ้ส้องตัว
เออ92
ล่าง92
92 อัตตายีรัตตา
โอ้
92ตัวแซมไว้เอาตัวนั่นแซมไว้นำแน่
ตัวใดปู
ตัว52แซมไว้
52
ไว้ล่างเด้อ
ครับผมโอ้ก็ล่างนี่มี92กับ52
แม่นอันข้างบนคือต่อกันละ
ครับผม อันตั้งบนนี่758
แม่น
โอ้
กับ นะที่หาเด้
ที่หาบ่ปูที่หาตัวกันบ่ปู
ที่หา แม่นตัวกัน
โอ้
ตรงกับวงกลมตัวนี้ละ
ตัวใดปู
ตัว758
โอ้ตัววงกลมไว้
ก็จับเลยมือหาเนี่ยปากบอบนะ
ครับผม อืม
วนอยู่วนอยู่
เออ
เขียนไว้ปั๊บเลยลงมาขี้เกียจสองขี้เกียจมันเกียจมีสองขานะ
เออเขียนสองก็
จะลงสองล้อนะมันถึง7 92ตัวผู้เฒ่าเนาะ
อืมผู้เขาขี้เกียจมากมีง่วมีหยังบ่ปู
อะไรลงมา มีงัวมาละ
เอาง่วเทียมเกียนนั่นละ
นั่นงัวเกียนละ
อืม
สองคน
เอาว่าปูก็ล่างนี่992บ่ปู
ก็สองตัวกัน52ก็ได้ วงกลมเลขล่าง92เด้อ
ครับผม
อื
ที่หนคนบนขึ้นแล้วเจ้าคนจะขึ้นเจ้าว่าบ่ขึ้นนะมีแต่ลง
ม
อืม
เพราะว่าลงมาเก่าหนึ่งตัว
ครับผม
แม่นบ่ให้เพิ่นลงเอา
ครับผม เออให้เพิ่นลงเอา
แม่น
92 91บ่ปู
แม่นเท่านั้นล่ะ พอลงเลย
อืม เขียนไว้แน่91ขาด
กันไว้ นี่เลยนี่อ่ะ
กันไว้ ครับ
นี่นะ
โอ้ปูเขียนแล้ว
เขียนแล้ว
โอ้
เสียงตัวนี้เสียงตัวนี้
อ๋อ ครับผม
เสียงตัวนี้
ปูเขียนแล้วเรียบร้อย
โอ้เสียงตัวนี้
แม่น
เอามาเสียงไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่ผม
ก็เลยขี้เกียจมาก็เลยลงมา เกียนมันเกียน200แล้วเนาะลงก็ลงตัว
ครับผม อืม
อืม
ปูเขียนไว้ให้เบิ่งเรียบร้อยเด้อครับอยู่ที่ครับผม
ตัวนี้ล่ะ
ไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
อืม
เห็นบ่ FC เห็นบ่ เห็นชัดบ่ครับ FC ครับผม
โอ้
โอ้เขียนไว้ให้ทาคักปานนี้ เขียนมันสิ
วงกลม
ครับ
ตัวบนละวงกลมไป
วงกลมไว้3ตัวบน2ตัวล่างคือตัวเน้นๆครับ
เดี๋ยวจะมาย้ำอีก มันจะเปลี่ยนตัวไหนเปลี่ยนตัวหนา ทีละก็เปลี่ยนตัวหนา
ครับโอ้ขันเปลี่ยนติปู
แม่น
มันสิเปลี่ยนไปหยังล่ะปูตัวหนานี่
ก็จะเป็นเก่าก็ได้นะ
โอ้
โอ
ผู้เฒ่าเลย้
ตัวเก่าเลย958เนี่ย
เออ
งวดเมื่อกี้นี่ก็ปล่อย958
แค่นั้นจ้ะ เออ
เต้าโกโตเก่าตัวนี้
นี่ละ เออ
โอ้
กันตัวผู้เฒ่าเนาะ
ครับผม
มันสิมาตัวไหนมันสิมามันจับก็ได้แต่ว่าหามันจับเจ็ดอยู่แล้วจับไปแต่กันมาผู้เฒ่าเนาะมันสิมาบังตัวนึงละ
เออ ครับผม
อืม
จังว่ากันเนาะ
ครับผม
อื
สี่ไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ
อืม
ของปู่เขียนไว้ 92 กับ 52 ล่าง
ตรงๆ เลย
บน
ตรงๆ
758 กันเอาไว้คือ 45 ครับพี่ครับผม แต่ว่าตัวนี้เน้นปู่คือ 758 แล้วก็เลขล่างกับตัวเน้น 92 ครับ
ผู้หญิงอายุ 45 ปี
โอ้
โอ้โห
ผู้เฒ่าเลยว่าขี้เกียจไหมพี่ มาบอกตัวนี้ ลงเกียนมาแล้ว เกียน โอ้ ยนสอง เกียนมีสองล้อเนาะ
ครับผม
92 คนที่มาจังซี่จังซี่
ครับผม
นะ
พิจารณาเบิ่งครับ เอฟซีครับผม โอ้ ปู่จับโชว์ให้ได้งวดนี้ครับ งวดนี้เข่งๆ ละงวดนี้
เออ
งวดนี้ไปละเนาะ
ครับผม
เอามันกำลังวันบ่หันว่าสีกแล้วที่
โอ้ เสียดายครับเนาะปู่เนาะ
เสียดายนะ
เออ
โอ้ย
อีกหน่อยเดียวก็สิได้ขึ้นเงินเนาะ
ไปนำหาจนแม่
เออ
พวกที่ถังขยะคนไป
โอ้ ไปเผาก่อนเจ้
บอนพุ่นนี่ซานี่ซาเบิด โอ้
ในอังสาได้ยามกับคนหาเบิด
คนเบิด สองมื้อเนาะ
ตัวนำหาเจ้
เออ ที่ซื้อ จนวุ่นไปได้แท้ไปเห็นสนมันย่นมองเผาไฟขยะ
เออ ซื้อคักซื้อเนี่ยอยู่แม่นบ่ปู่ นั่นคือสั่งก๋วยเตี๋ยวถาตัวนี้ เกือบแม่นบ่
บอกหมอมาไปเอาน้ำส้มมาเด้อ
โอ้ เอาไปสมน้ำหวานมาสันด้วยเตี้ย
ลูกพ่อ ลูกพ่อตี
โอ้ ปาดโทษ ปาดโทษพี่น้อง อ้าว ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะผมเนาะ
เออ วงกลมกันไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
แต่ว่ามันสิ แต่ว่าเปลี่ยนตัวหนึ่งละ เปลี่ยนตัวหนึ่งละ
โอ้ คันมันเปลี่ยนมาที่ปู่
แม่น แม่น ตรงตัวมัน 58 นี่แหละแต่ว่าเปลี่ยนหน้า
ครับ
มันสิเปลี่ยนตัวใดแต่ละ
ตัวเก่าอย่าลืมเด้อครับ เอฟซีครับผม คันตัวเก่านี่ออกมานี่หงายสีเขียงเด้อ ต้องเอาไว้ออกล่างละที่ออกบน มีสิทธิ์ออกได้นะครับ 57 58 ครับ มีสิทธิ์ออกได้ครับ เอฟซีครับผม โชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
เอาอย่าลืมพี่น้องเนาะ ปู่จ้อยกกค้อเลยพี่น้องเด้อ หัวพันแขนมีแขนครับ งวดนี้ก็มั่นใจตัวเก่าเก่าติปู่
แม่น มั่นใจอยู่แล้ว
โอ้ อ้าว 785 พี่น้อง 758 เนาะ แล้วก็ 92 นะพี่น้องเด้อ ฝากตอนนี้ที่ครับผม